จิ๋วจิ๋วค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทำบล็อกเกอร์แล้วก็ Influencer อยู่ค่ะ วันนี้นะคะก็มาดูกันว่า what's in my bag ของจิ๋วเนี่ยมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นนะคะเราก็ลงรองพื้นกันก่อนเลยค่ะ Giorgio Armani นะคะ Luminous Silk Foundation ค่ะ เราก็ลงเฉพาะจุดที่เรามีปัญหานะคะ เพราะว่ามันบางเบาค่ะ แต่ว่ามีความปกปิดได้ดีเหมือนกัน ไปเป็นตัวนี้ เป็นคอนซีลเลอร์ค่ะ ซึ่งจิ๋วก็จะลงไปที่ใต้ตา แล้วก็ตำแหน่งที่เรารู้สึกว่าสีผิวมันยังไม่สม่ำเสมอค่ะ ของ Dolce Gabbana ค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับสีผิว แล้วก็ลุคที่เราชอบอะค่ะ ปกปิดได้ประมาณปานกลางค่ะ แต่จิ๋วรู้สึกว่ายิ่งเราปกปิดมากเท่าไหร่ความเป็นผิวมันจะยิ่งน้อยลงมากเท่านั้น ก็เลยอยากให้มันแบบยังมีความเป็นผิวอยู่ ต่อไป <laughs> ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Fenty Beauty นะคะ มีชื่อว่า In the Sun ค่ะ เป็น bronzer ค่ะ จิ๋วก็จะใช้คู่กับแปรงที่เป็นพุ่มใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เคาะออก ก็ลากลงอย่างนี้ มีความ matte มากค่ะ ไม่ได้ออกเป็นโทนส้มจนเกินไป ไม่ได้ติดเทาจนเกินไป ใช้ได้ตั้งแต่กรอบหน้าแล้วก็สันจมูกค่ะ เปลี่ยนแปรงนะคะ ลงที่สันจมูกค่ะ แล้วก็ลากไปจนถึงคิ้วเลย ต่อมาแล้วก็จะลงด้วยแป้งตัวนี้นะคะ แป้งของ Sisley Blur Expert ค่ะ เอาไว้เบลอรูขุมขนจะได้ผิวดูเนียนขึ้น จิ๋วรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันดูสวยอะค่ะ จะใช้ touch up ระหว่างวันก็ได้ หรือว่าจะใช้เซตรองพื้นก็ได้ ไม่หนักจนเกินไป ได้ความฉ่ำความวาว ทั้งๆที่ผิว matte มาลงที่ตากันเลยนะคะ Omega Shadow ก่อนนะคะ อันนี้เป็นของ Marc Jacobs ค่ะ ชื่อสีก็คือ Big O มีความ matte มากอายแชโดว์สีนี้คือติดทนมาก เกลี่ยง่ายด้วยค่ะ มันดีอะไปลอง แล้วก็ลงที่ด้านล่างนะคะ ต่อมาก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นของ Marc Jacobs เหมือนกันค่ะ เป็นอายแชโดว์นะคะ ชื่อสีว่า Daddy O สีก็จะเข้มกว่านะคะ จากนั้นเราก็ใช้แปรงที่ไม่ต้องแตะสีอะไรเลยนะคะ blend สีน้ำตาลเป็นสีที่แต่งง่ายที่สุดแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าเวลาน้อยเนี่ยก็จะไม่คิดอะไรเลย ถ้าอยากจะเพิ่มลูกเล่นจิ๋วก็จะใช้ตัวสีนี้เพิ่มค่ะ ตัวนี้เป็นของ Sisley นะคะ Phyto Ombre Silky Coral สามสิบสอง ค่ะ แล้วก็แตะไปที่ตรงกลาง pigment สีดีมากค่ะ เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการบำรุงหนังตาของเราด้วย ไม่ใช่แค่อายแชโดว์อะมันคือบำรุงด้วย ซึ่งจิ๋วเป็นอะไรที่แบบถ้าบำรุง ถ้า anti aging ต้องใช้เขียนคิ้วกันก่อนนะคะ ของ Shiseido Brow Ink Trio ค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ชิ้นด้วยกัน ดินสอเขียนคิ้ว cushion เอาไว้ blend นะคะ แล้วก็ spoolie brush เส้นมันค่อนข้างเล็ก แล้วก็เนื้อตัวดินสอเนี่ยไม่นิ่มจนเกินไป เรียงเส้นไปเลยค่ะ นั้นเราก็ใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ ด้านนี้มันจะเป็นฟองน้ำค่ะ เอาไปเติมในคิ้วส่วนที่ขนคิ้วหายอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเราก็จะใช้พู่กันแบบนี้นะคะ กับตัว shading ของเรา แล้วก็ blend คิ้วอีกทีค่ะ มันก็จะได้ความธรรมชาติกว่าค่ะ แล้วก็จะปัดคิ้วนะคะ ด้วยตัวนี้เลย เป็น Quick Lash Curler ค่ะ ก็คือเป็นมาสคาร่าสายจิ๋วเอามาปัดคิ้ว เพราะว่ามันทำให้คิ้วเนี่ยมีความตั้งเหมือนนางแบบเลย เราก็จะปัดสวนทางไปก่อนนะคะ ปกติเราเป็นคนแบบขนคิ้วน้อยใช่ไหมคะ แต่พอใช้ไปเนี่ยขนคิ้วเราเยอะขึ้น เราเป็นคนคิ้วเยอะตั้งแต่กำเนิดอะไรอย่างเงี้ย ดัดขนตา เราก็จะใช้มาสคาร่าของ Can Make เหมือนกันค่ะ เป็น Quick Lash Curler เหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกสีหนึ่งที่เราจะใช้ปัดขนตา สีนี้มันจะให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าสีดำนะคะ ตาก็จะดูแบบหวานๆอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทำให้ขนตาเราแบบแงวร่วงระหว่างวันเด้งดีมาก เขียนอายไลเนอร์กันค่ะ ตัวนี้เป็นของ Clé de Peau Beauté นะคะ เป็นหัวพู่กันนะคะ แล้วก็เมจิก เราจะใช้หัวพู่กันค่ะ จิ๋วๆจะเขียนเฉพาะหัวตาแล้วก็หางตาเท่านั้นค่ะ เขาค่อนข้างติดทนค่ะ แล้วก็เขียนง่าย ไหลลื่น ไม่มีความขาดหรือกระตุกอะไรเลย ปัดแก้มค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นของ แม็ก นะคะ คอลเลกชันตรุษจีน สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ใช้แปรงที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ในการปัด blush on สองสีรวมกันไปเลย แต้มลงไปที่กลางแก้มค่ะ เนื้อสีค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ มีความวาวนิดนึงทำให้เราดูแบบสุขภาพดีจิ๋วชอบเพราะว่าแพ็กเกจสวยค่ะ มีทั้งสองสีให้เราได้เลือกใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีชมพูหรือว่าสีส้ม coral นะคะ หรือจะปัดรวมกันก็ได้ พกหนึ่งได้ถึงสาม ลงไฮไลท์ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Dior Backstage Glow Face Palette นะคะ สีนี้ลงไปที่ตรงสันจมูก แล้วก็ปลายจมูกค่ะ โหนกแก้มนิดนึง กระจับปากนะคะ เราจะใช้ลิปทั้งหมดสองสีนะคะ สีแรกที่เราจะทาก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นของ Chanel นะคะ สามสามเจ็ด Camellia Rose ค่ะ นี่ เนื้อนุ่มมาก สีแบบหวานสวย เนื้อลิปทาง่ายนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วย ชอบมาก อีกสีนะคะ ลิปของชูอุเอมุระนะคะ เอ็ม บี อาร์ เจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะ ตัวนี้จิ๋วก็จะเอามาเบรกความหวานลงนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลุคนี้เนี่ยปกติแล้วจิ๋วจะแต่งไปอีเวนต์นะคะ หรือว่าเที่ยว ซึ่งมันก็ง่ายไม่ได้ยากไม่ได้แบบมีขั้นตอนอะไรมากมาย ส่วนโทนสีเนี่ยส้มตุ่นตุ่นชมพูตุ่นตุ่นสามารถแต่งได้ทุกคนแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรอลิตาค่ะ เป็น Health and Fitness Influencer นะคะ วันนี้แพรจะมาเปิดกระเป๋า What's in my bag และแต่งหน้า Everyday Look ให้ทุกคนดูค่ะ